ความกว้างค่ะ 10 นิ้วค่ะ สูง 6.5 ฐาน 4 นิ้วแบบนี้ เรามาตั้งแต่ช่องคู่ขนานด้านหน้านะคะ พี่ขาใช้งานได้ และรุ่นนี้เราออกแบบในช่องคู่ขนานเนี่ยจริงๆ คือตลอดเราก็แยกใบอยู่แล้วเราไม่เชื่อมโยงกันนะคะ มาช่องด้านหน้านะคะซิปด้านหน้าสุดเลย เก็บขอบทั้งหมดค่ะพี่ขายึดโครงด้วยหนังแท้ค่ะ ตัวนี้จะมีโครงนิดนึงคือตรงหนังแท้ตรงขอบตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้แล้วเปิดด้านในมาเป็นแบบนี้ กว้างจุมากนะพี่ส้มเพราะว่ากระเป๋าสตางค์ยาว 8 นิ้วรวมๆด้วยพี่นะ iPhone 13 Pro Max เรียบร้อยนะคะ ใหญ่จุโอเคค่ะ แล้วก็ช่องตรงคะเราก็มีทำขอบไว้พี่เรียบร้อยเก็บขอบสวยงามพรีเมียมตรงนี้พี่ก็ใส่โทรศัพท์อีกใส่มือถือเครื่องตัวเรามีแค่นี้เรียกใส่ได้อีกนะคะพี่ขาขอรูดก่อนเนี่ยแล้วจะเก็บทรงแบบนี้ แล้วยังมีช่องหลังที่สำคัญคือซิป2เส้นนะคะพี่ขาช่องจัดเก็บเพิ่ม2ช่อง แยกจัดเก็บชัดเจนด้วยซิปคู่ขนานนะคะ ด้านนี้พี่ใส่มินิ iPad เลยเหรอจ๊ะ แล้วก็ซิปด้านหลังนะคะพี่อยู่ตรงนี้ค่ะ มือขอเข้าไปก่อนเข้าได้เรียบร้อยสวยงามซิปหลังค่ะพี่ขาเราก็ใส่พวกกุญแจรถกุญแจบ้านที่หยิบง่ายๆเพราะว่าไม่ได้ลึกเกินไปขนาดกำลังพอดี